ร้อยตำรวจเอกมาโนช ทิพเวศรองสารวัตรสอบสวนสภ.บางละมุงได้รับแจ้งเหตุคนผูกคอเสียชีวิตภายในบ้านพักคนงานปราสาทสัจธรรมหมู่ที่ 5 ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยารุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวชั้นเดียวภายในห้องเลขที่ E10 พบร่างของผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายชิดซานโกโกอายุ 33 ปีสัญชาติเมียนมา
ก่อนที่เขาเสียที่เขาเขียน
สวมเสื้อยืดแขนยาวสีขาวกางเกงยีน
จดหมายลาตาย
ใช้ผ้าขาวม้าผูกกับขื่อกลางห้องตรวจสอบพบจดหมายเขียนเป็นภาษาเมียนมาไม่พบร่องรอยบาดแผลหรือการต่อสู้ใดๆสอบถามเพื่อนคนงานทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นช่างแกะสลักไม้ปราสาทสัจธรรมมามากกว่า 10ปี
แล้วเขาเครียดเรื่องอะไรไหม
อาศัยอยู่คนเดียวเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาแม่นั้นเพิ่งเสียชีวิตที่บ้านเกิดที่เมียนมา
ไม่เครียดเลย เขาทำงานเกี่ยวกับอะไรนะไอ้แผนกเนี้ย
จึงคาดว่าผู้ตายน่าจะคิดถึงแม่จึงตัดสินใจผูกคอลาโลกเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานและจะได้นำศพไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลบางละมุงเพื่อติดต่อญาติมารับศพนำไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาต่อไป
อะไรเพิ่มไหม